มะม่วงน้ำดอกไม้ซึ่งปลูกตามคันบ่อปลาสลิดของผู้ใหญ่ทรัพย์มณีจันมุ้ยเกษตรกรในตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเริ่มทยอยแก่จัดและพร้อมเก็บจำหน่ายได้มาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนและจะเริ่มวายในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม โดยผลผลิตส่วนใหญ่จะมีผู้บริโภคเข้ามาซื้อถึงในสวนเพราะชื่นชอบในรสชาติความหวานเสี้ยนน้อยและเม็ดเล็ก นอกจากนี้มะม่วงน้ำดอกไม้จากสวนของผู้ใหญ่ทรัพย์มณียังเป็นมะม่วงจากสวนเพียงแห่งเดียวในพื้นที่อำเภอบางพลีที่ได้รับอนุญาตให้ใช้สติกเกอร์ คิว เพื่อยืนยันถึงมาตรฐานการปลูกที่ปลอดภัยตามหลัก GAP ของกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงทำให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นและจำหน่ายได้ในราคาดีขึ้น
โอ้ก็ เยอะอะลูกค้าเยอะ
อืม
มารับส่งกันแบบคน <coughs> ลูกค้ามา มารับที่บ้านอะไรเงี้ย ก็ออกจำหน่ายเยอะ
อืม อืมค่ะ ทำแบบนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับเอ่อไม่ได้ทำ GAP คิดว่าอันไหนมันดีกว่ากัน
ก็ตอนนั้นก็ ก็มีลูกค้าอยู่มันมันก็ได้ระดับความหวานแล้วทีนี้มาติด เจ พี เข้าออก ออกอะไรเงี้ยก็ มากขึ้นลูกค้าก็มากขึ้น
อืม
ก็ไปออกนอกออกอะไร ออกส่งนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม การทำ GAP มันทำให้ขั้นตอนหรือว่าเพิ่มภาระเราไหม
ไม่เพิ่มก็ก็เราก็เราทำอยู่แล้ว
พื้นที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีเป็นแหล่งปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้แหล่งใหญ่โดยมีพื้นที่ปลูกราวๆหกร้อยห้าสิบไร่จากเกษตรกรประมาณสามร้อยรายและบางส่วนกำลังปรับเปลี่ยนกระบวนการปลูกตามมาตรฐาน GAP ตามคำแนะนำของสำนักงานเกษตรจังหวัดเพื่อส่งเสริมให้มะม่วงน้ำดอกไม้จังหวัดสมุทรปราการเป็นสินค้าเกษตรขึ้นชื่อที่มีมาตรฐานความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและเกษตรกรเอง
ให้ความสำคัญกับกระบวนการผลิตตามหลักการเกษตรที่ดีและเหมาะสม ก็คือในเรื่องของ GAP ก็คือเราจะส่งเสริมในการผลิตพืชทุกๆพืชเนี่ยให้เป็นพืชที่มีสุขลักษณะ มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ ซึ่งเป้าหมายของการพัฒนาตรงนี้ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเป็นสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และก็สามารถที่จะยกระดับราคาในการจำหน่ายเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความคุ้มค่าในการผลิต นั่นก็แปลว่าเราสามารถจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่คุ้มทุน
ชาวสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ในพื้นที่อำเภอบางพลียังคงนิยมปลูกแบบใช้แรงงานในครัวเรือน และส่วนใหญ่เป็นการปลูกในสวนแบบยกร่อง หรือปลูกตามคันบ่อเลี้ยงปลาสลิด และจะขุดนำเอาตะกอนดินในบ่อปลา ซึ่งเป็นดินที่มีธาตุอาหารขึ้นมาถมโคน จึงทำให้ต้นมะม่วงงามและให้ผลผลิตดี อรนิตเพชรวงศ์สิริรายงาน
ท่านผู้ชมคะในช่วงของสถานีมีดีมาบอกนะคะใครมีเรื่องราวดีๆก็ส่งเข้ามาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งผ่านเข้ามานะคะทางระบบไลน์ใครที่มีสมาร์ทโฟนนะคะหน้าจอขณะนี้เรามีการขึ้น คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ People Thai พี บี เอส ท่านสามารถเป็นสมาชิกกับเราได้สมัครเข้ามานะคะแล้วก็แนะนำมาคนดีๆโครงการดีๆเรื่องดีๆที่ดีๆนะส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวทีมงานของเรานะก็จะไปทำสกู๊ปผู้สื่อข่าวของเราก็จะลงพื้นที่โดยเฉพาะวันนี้มีดีมาบอกของเรานะคะก็จะเป็นเรื่องของมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะและแขกรับเชิญเราสองท่านมาร่วมอยู่ในรายการซ้ายมือดิฉันนะคะก็คือคุณทรัพย์มณีจันมุ้ย
ค่ะ
นะคะเป็นตัวแทนเกษตรกรชาวสวนมะม่วงที่อำเภอบางพลีมาพร้อมกับท่านเกษตรจังหวัดจังหวัดสมุทรปราการคุณเสรณีอนินบนนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
และพิธีกรคนสวยของเรานะคะคุณอรนิตเพชรวงศ์สิริหรือคุณเอ๋มิลเลนเนียมนะคะเชิญค่ะคุณเอ๋ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ
ค่ะ
มะม่วงที่เอามาโชว์นี่ของจริงนะคะ ไม่ใช่โมเดลที่เหมือนกับข้าวมันไก่ที่เป็นตัวพลาสติก
อืม
<laughs> นี่มะม่วงสีจริงสีธรรมชาตินะคะ
สวยมากอืม
เป็นมะม่วง จีเอ พี นะคะ ตอนแรกขออนุญาตเรียก ป้าผู้ใหญ่นะคะ ป้าผู้ใหญ่ที่ทางเกษตรอำเภอเขามาชักชวนให้ทำสวนมะม่วงแบบ จี เอ พี ตอนนั้นคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหมคะ
ก็คิดว่าทำได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราทำมาอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คัน จี เอ พี มันต่างจากที่เราทำมาอยู่แล้วยังไงล่ะครับป้า
คือว่าตอนนี้ก็ทำ จี พี มันก็ดีตลาดมันก็ดีขึ้น เพราะว่าเราผ่าน การ ความหวานอะไรเนี้ยเรารสชาติมันดีขึ้น
รสชาติผ่านเกณฑ์
ผ่านเกณฑ์ค่ะ
สงสัยต้องให้ทางท่านเกษตรจังหวัดช่วยคุณเอ๋ เพราะฟังแล้วนะฮะอันนี้ไม่ใช่เป็นชาวสวนนะฮะแต่อยากรู้มากเลย จี เอ พี มันคืออะไรแล้วมันต่างจากที่เมื่อก่อนป้าป้าผู้ใหญ่เขาทำยังไงคะท่านเกษตรจังหวัดคะ
ครับ คือจริงๆแล้วในเรื่องของ จี เอ พี หรือว่า Good Agricultural Practice นะครับ ก็คือเป็นแนวทางการผลิต นะครับ ทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสม ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเราก็มีภารกิจหลักนะครับ ที่จะไปถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกร ในกระบวนการผลิตทั้งหมดที่จะให้ผลผลิตของเราเนี่ยเป็นผลผลิตที่มีต้นทุนต่ำนะครับเป็นผลผลิตที่ดีนะครับมีคุณภาพ แล้วก็ตรงตามความต้องการของพี่น้องผู้บริโภคก็คือพูดง่ายๆก็คือตรงตามความต้องการของตลาดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการผลิตตรงนี้ ในฐานะที่กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเรามีหน่วยงานนะครับอยู่ในทุกจังหวัดแล้วก็มีเกษตรอำเภอเนี่ยแล้วก็มีเกษตรตำบลอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับเราก็ได้ เข้าไปถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องของกระบวนการผลิตตรงนี้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้นำวิธีที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเนี่ยไปใช้ในกระบวนการผลิตก็เลยจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยมีคุณภาพ
อื
อีกทั้งในประเทศเรานะครับตอนนี้ปี
ม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ปีหน้านะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราก็จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพของผลผลิตเนี่ยให้เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะส่งผลให้เราสามารถที่จะแข่งขันในตลาดอาเซียนตรงนี้ได้นะครับเมื่อเราเข้าสู่อาเซียนอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเราก็สามารถที่จะจำหน่ายสินค้าได้ในราคาที่เป็นธรรมผลผลิตของเราก็สามารถที่จะไปสู้กับต่างประเทศได้นะครับ
ค่ะ ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้ถามป้าผู้ใหญ่นะคะ ของดีถ้าผ่านกระบวนการผลิตแบบ จี เอ พี เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
อืม
อาจจะมองไม่เห็น แต่ที่สัมผัสได้จริงๆก็คือคุณภาพของมะม่วงน้ำดอกไม้ของสวนป้าผู้ใหญ่ มันมีคุณลักษณะที่เด่นและก็พิเศษยังไงบ้าง
ก็ที่เด่นก็คือแบบ เรา เราใช้น้ำ หมักปุ๋ยชีวภาพเราไม่ไม่ได้ใช้ ไอ้
ปุ๋ยเคมี
อะไรปุ๋ยเคมีค่ะ
ปุ๋ยเคมีไม่ใช่ยาฆ่า
อื
ค่ะ
แมลง
ม
ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงคือปลอดสารพิษอะ
กินแล้วไม่ตายเร็วไม่มี
อืม
ไม่
แถม
ค่ะ
อะไรมาให้นะ
แล้วรสชาติล่ะคะ
ค่ะไม่ใช่ รสชาติมันหวานหวานกับเขา
อืม
ความหวานยี่สิบสองค่ะ
อ๋อ
ประกวดได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ประกวดได้ที่หนึ่งใน
ได้ที่หนึ่งระดับจังหวัดค่ะ
ในเขต อ๋อ
ระดับจังหวัด
นะคะ ทำไม พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการอย่างเช่นบางพลีเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงยังคงมีการปลูกมะม่วงแบบ เดิมๆแบบใช้วิธีการธรรมชาติอยู่เยอะล่ะคะ
เพราะก็มีที่ที่บ้านนะคือทำเยอะเพราะว่า ทำสืบเนื่องต่อมาจากแม่พ่อแม่เขาทำมาฉันก็ทำสืบต่อเนื่องมาแล้วใจฉันก็ชอบ
อืม
ชอบด้วยว่าปลูกต้นไม้เป็นชาวสวนอะไรเงี้ย
ชอบเป็นชาวสวน อืมแส
อนุรักษ์ไว้
แสดงว่าป้าผู้ใหญ่สมัยก่อนที่เราปลูกเราก็อาจจะใช้ปุ๋ยเคมีบ้างตามภาษาแต่พอภายหลังมานี่ทางเกษตรจังหวัดมาแนะนำเราก็เลยได้มาใช้เรื่องของ จี เอ็ม พี แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขอโทษเถอะนะคะผู้ใหญ่บอกได้ก็บอกบอกไม่ได้ก็บอก <laughs> บอกไม่ได้ก็ไม่ต้องบอกนะคะแหมนึกว่าผู้ใหญ่
ก็บอกได้ คือเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้เยอะเราเราเราหมักน้ำปุ๋ยชีวภาพเองค่ะ
เหรอ ไม่ใช่ไม่กำลังจะถามว่าได้กำไรเยอะขึ้นไหมพอมาทำผ่านระบบ จี เอ พี ที่ว่า
ได้เยอะขึ้นเพราะลูกค้าก็มากขึ้น
เอาลูกค้ามากขึ้นแล้วต้นทุนล่ะขออนุญาตถามเป็นความรู้
ค่ะ ต้นทุนก็ลด ลดไม่ได้ไม่ได้เยอะมากไอ้ที่การ
อ๋อ
ไอ้อะไรนะ
คือใช้กระบวนการผลิต
ใช้ผลการผลิตอ่ะ
เดิมอยู่แล้วอืม
เดิมอยู่แล้ว
อืมไม่ต้องเสียเงินค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงเยอะเนาะ
จะไม่ต้องจะ
กำไรก็เยอะขึ้น
คือเราตกแต่งอยู่ตลอดค่ะ
อืมก็รวยขึ้นนะ
ก็ได้ได้ผลขึ้นได้ผลผลิตมากขึ้น
ค่ะ
นะลูก
เท่าที่ได้ชิมดูในวันที่ไปลงสวนมาพร้อมกับป้าผู้ใหญ่นะคะ
นะคะ
จะเห็นว่า เอ่อเวลาที่ชิมเนี่ยเนื้อมะม่วงก็จะมีความหวานและเสี้ยนก็น้อย
เสี้ยนไม่มีค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรคะในแง่ของทางวิชาการเกี่ยวกับคุณภาพดินด้วยไหมคะ
คือจริงๆแล้วนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นจังหวัดที่มีสภาพทางภูมิประเทศเนี่ยเป็นเป็นที่ดินที่อยู่บริเวณปากแม่น้ำนะครับเพราะฉะนั้นดินตะกอนปากแม่น้ำเนี่ยก็จะมีธาตุอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
อืม
อืม
การปลูกของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็จะปลูกเป็นยกร่องสวนซึ่งเป็นส่วนมากนะครับเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของมะม่วงที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือเป็นมะม่วงที่มีรสชาติหวานนะครับกลมๆนะครับเนื้อเนี่ยจะไม่มีเสี้ยนเมล็ดเล็กนะครับเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค
ค่ะ
เมื่อผู้บริโภคเนี่ยได้ ลิ้มรสมะม่วงของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ก็จะติดใจนะครับแล้วก็ไม่มีวันลืมเลยครับว่าเป็นมะม่วงที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ผม ขออนุญาตเล่านิดนึงครับว่าก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งที่จังหวัดสมุทรปราการนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ได้รับทราบข้อมูลจากท่านรองผู้ว่าการจังหวัดที่จังหวัดชุมพรนะครับเพราะพื้นเพผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดชุมพรนะครับท่านก็บอกว่าให้มาอยู่ที่สมุทรปราการนี้แล้วนะก็ให้มาดูในเรื่องของมะม่วงทำอย่างไรถึงจะให้มะม่วงที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีชื่อเสียงเพราะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นถึงอยากจะแนะนำว่าการประชาสัมพันธ์ตรงนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ
ว่า ค่ะ อืม อืม <laughs> ค่ะ
ที่จะทำให้ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยซึ่งเรามีกระบวนการผลิตที่ถูกต้องและก็เหมาะสมมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ
ปลอดภัย ค่ะ
แล้วก็อีกทั้งสวนของผู้ใหญ่ทรัพย์มณีเนี่ยเราก็ได้รับตัวคิวซึ่งเป็น เอกสารรับรองจากกรมวิชาการเกษตรว่าเรามีกระบวนการผลิตที่ถูกต้องนะครับตามหลักวิชาการนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นผลผลิตของผู้ใหญ่ทรัพย์มณีเนี่ยเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้นำวิชาการ ที่ถูกต้องนะครับมาใช้ในกระบวนการผลิตเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพ
นี่ถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรที่ก็ชมรายการอยู่ไม่ว่าจะปลูกมะม่วงหรือปลูกอะไรก็ตามนะฮะ
อืม
ครับ
มีความสนใจในเรื่องของ GAP หรือว่าการปลูกโดยที่ปลอดจากสารพิษสารเคมีต่างๆนี่เกษตรจังหวัดทั่วประเทศพร้อมให้ข้อมูลพร้อมช่วยเหลือพร้อมแนะนำได้หมดเหมือนกันไหมคะท่าน
ครับถูกต้องแล้วครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรเพราะฉะนั้นเมื่อหน่วยงานของเรานะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ขึ้นกับกระทรวงเกษตรเนี่ยก็จะถือเป็นนโยบายที่สำคัญที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีกระบวนการส่งเสริมในเรื่องของการผลิตพืชตามแนวทางเกษตรที่ดีและเหมาะสม
ค่ะ ดี
นอกจากมะม่วงแล้วก็ยังมีพวกพืชผักต่างๆอีกมากมายนะครับทุกชนิดก็จะมีกระบวนการผลิตตรงเนี้ยเพราะฉะนั้น
ได้หมดเลย ค่ะ
ที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ย เเคยพูดกันว่าถ้าหากว่าเราใช้กรรมวิธีการผลิตที่เดิมๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการตลาด แต่เมื่อเราหันมาพัฒนาในกระบวนการผลิตตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็จะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยก็ย่อมที่จะขายได้ในราคาดี วันนี้บทพิสูจน์นะครับที่ทางผู้ใหญ่ทรัพย์มณีเนี่ยได้นำผลผลิตมาจำหน่ายที่สถานีโทรทัศน์ไทย
ใช่ ชัดเจน
พี บี เอส นะครับ ก็จะเห็นว่าผลการตอบรับเนี่ย
<laughs> ขายหมดเกลี้ยง
มารอบสองนะคะ
ดีมากนะครับ ผลผลิตที่นำ
มารอบสองด้วย
มารอบสอง
มานะครับรอบแรกนี่หมดนะครับ
หมดแล้ว
รอบสองนี้ฉันจองไว้สิบกิโลแล้วค่ะกำลังจะออกไปว่าถึงดิฉันไหม
ตัว เข้าขายให้ถึงตัวค่ะ
ก็คาดว่าอีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะหมดนะครับ
ค่ะ
อ๋อนะคะอ่ะ
วันนี้ วันนี้ท่านเกษตรอำเภอเดินทางมาร่วมรายการด้วยท่านเกษตรอำเภอนี่ก็เป็นบุคคลที่ชักชวนให้มีการใช้การปลูกแบบ จี เอ พีเข้าไปถึงชาวสวนเป็นไงบ้างคะถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังคะณขณะนี้
ค่ะ
ครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับก็ถือว่า จุดนี้นะครับประสบความสำเร็จมากทีเดียว ตอนแรกเองก็เกษตรกรเนี่ยไม่เข้าใจคำว่า จี เอ พี คืออะไร
ค่ะ
บางตัวในเกษตรกรทำอยู่แล้วซึ่งเราใช้หลักทั้งหมดแปดข้อด้วยกัน
ค่ะตอนนี้เราก็ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรไปแล้วนะคะ
นะครับ ครับผม
แสดงว่าเกษตรอำเภอทุกคนก็สามารถที่จะให้คำแนะนำกับชาวบ้านได้ได้ทุกแห่งเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะคะแล้วฟรีด้วยใช่ไหมคะท่าน
ฟรีครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะของฟรีนี่สำคัญ
ครับเพราะว่ากรมส่งเสริมการเกษตรนะครับมีคนอยู่ทั่วอาทิศเป็นมิตรกับพี่น้องเกษตรกรครับ
ใช่ ค่ะพูดซะดิฉันอยากจะไปทำสวนแล้วด้วยนะคะเพราะเห็นมีคนช่วยอย่างนี้ยังไงก็ตามต้องขอบคุณท่านเกษตรอำเภอที่ทำงานอย่างยอดเยี่ยมนะชาวบ้านเลยได้ผลผลิตดีๆอย่างนี้นะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
คุณเอค่ะเรื่องราวดีๆ
ค่ะก็ส่งมาได้นะคะทั้งที่ ไลน์นะคะหรือว่าจะส่งมาที่อีเมล address ก็ได้นะคะ a millennium at yahoo dot com ค่ะยินดีไปทุกที่ค่ะ
ใช่ค่ะใครอยากเจอคุณเออรณิตตัวจริงนะคะรีบส่งเรื่องราวดีๆคนดีๆเข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวได้เจอคุณเอแน่นอนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะแขกรับเชิญของเราคุณเออรณิตเพชรวงศ์สิรินะคะทีมงานทุกคนและก็ดิฉันอนุมาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ